ที่ 2552 นะคะ เลขนี้เนี่ยมันจะเป็นเลขเฉพาะเพศชายนะคะ ต้องติดดอกจันไว้นิดนึงเหมือนกับ 22 ที่จะเป็นเลขเฉพาะเพศหญิง แต่ว่าทีเนี้ยลักษณะบุคลิกภาพของคนที่เป็น ความมีกึ๋นที่เป็นกึ๋นแบบ 2552 อยู่ติดกันเนี่ยมีรูปแบบหรือว่าลักษณะไหนนะคะ ก็ต้องบอกว่าเลข2เนี่ยเป็นเลขของความละมุนละไม เป็นเลขของคนที่มีความอ่อนโยน มีความช่างสังเกต แล้วก็ช่างจดช่างจำ แล้วก็มีความละมุนีอยู่ในตัว พอมาเจอเลข5เนี่ยเป็นเลขของคนที่ใจดี มีมาด มีความสุขุมนุ่มลึก แล้วก็ชอบช่วยเหลือคนอื่น เพราะฉะนั้น 2552 คนที่ใช้เนี่ยจะมีลักษณะของการที่ชอบช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่นอยู่เสมอเป็นกิจวัตรนะคะ ผู้ชายใช้เนี่ยมันก็จะมีลักษณะของดาวจันทร์ ดาวจันทร์เป็นลักษณะของเพศแม่หรือว่าเพศหญิง พอมาอยู่ติดกับเลข5เนี่ยผู้ชายที่ใช้มันจะหมายถึงว่ามักจะมีผู้หญิง หรือว่าเพศตรงข้ามเนี่ยคอยมาช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะ ผู้ชายคนไหนยังไม่มีเมียนะคะสำรวจตัวเองดูสิผู้ใดโสด ผู้ใดเมียยังไม่เคยมีเลยเกิดมาจนชาตินี้จะแซยิดอยู่แล้ว เมียยังไม่เคยมีเลยนะคะ ลองไปหา 2552 มาใช้ในเบอร์นะคะ คุณก็จะมีผู้หญิงเข้ามาเป็นนารีอุปถัมภ์หรือว่าการตีความหมายอีกอย่างหนึ่งคือจะได้เมียดีนะคะ มีเมียแล้วเมียจะเข้ามาเกื้อกูลอุปถัมภ์ให้ชีวิตเราดีขึ้นเจริญขึ้นสูงขึ้นนะคะ อันนี้เป็นความหมายในเบื้องต้นนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณต้องดูตัวเลขทั้งหมด 8 ตำแหน่งที่อยู่ในเบอร์ด้วยนะคะ ถ้ามีเลขที่เกี่ยวกับความรักพังพินาศผสมอยู่กับ 25 มันจะกลายเป็นว่ามีผู้หญิงเข้ามารุมสกรรมในชีวิต ให้คุณต้องเสื่อมเสียด่างพร้อยหรือว่าแปดเปื้อนหรือว่ามีแต่ปัญหารุมเร้านะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น 2552 ที่ดูแล้วใน 8 ตำแหน่งเนี่ยมี กลุ่มตัวเลขที่ดีเรียงกันอยู่ทั้งหมดเนี่ย 2552 ก็เรียกว่าจะถูก up level ขึ้นมานะคะ ก็จะมีนารีอุปถัมภ์มีคนเข้ามารุมมาล้อมมีคนมาดูแลเอาอกเอาใจใส่มาก แล้วก็ชีวิตเนี่ยมีทิศทางที่จะมีสุภาพสตรีคอยกรุยทางให้ประสบความสำเร็จหรือว่าให้ไม่ต้องเหนื่อยยากลำบากอะไรมากมายด้วยนะคะ หรือบางทีหมายถึงว่าเราเนี่ยได้น้องสาวดีได้แม่ดีได้ป้าดีได้ พี่ป้าน้าอาอะไรก็ตามที่เป็นสุภาพสตรีดีๆคอยมาช่วยเหลืออุปถัมภ์เกื้อหนุนแล้วก็จุนเจือเรานะคะ อันนี้คือเพศชายนะคะ แต่พอกลับกันพอเป็น 2552 แล้วผู้หญิงมาใช้เนี่ยแน่นอนว่าเลข 2552 เนี่ยคือดาวจันทร์มักจะต้องไปอุปถัมภ์เกื้อกูลช่วยเหลือผู้ใหญ่หรือว่าคนอื่นๆ หรือว่าเป็นเลขของคนที่ชอบช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่นมาก พอผู้หญิงใช้เนี่ยความหมายมันจะพลิกกลับไปกลายเป็นคนที่มักจะต้องเหน็ดเหนื่อยสาหัสเมื่อยล้าช่วยเหลือจุนเจือคนอื่นอยู่ตลอดเวลาแล้วตัวเองก็เป็นคนขี้สงสารและปฏิเสธคนค่อนข้างที่จะยาก เพราะฉะนั้นผู้หญิงคะไม่แนะนำให้ใช้ 2552 นะคะ แล้วก็บางคนเนี่ยใช้แล้วจะเป็นลักษณะเหมือนกับว่าน้ำท่วมปากนะคะ ฝืนทนก้ำกลืน หรือว่าบางทีเป็นเหมือนกับเป็นอะไรที่เป็นเบี้ยรองบ่อนของผู้ชายด้วย หรือว่าบางทีคบหาอะไรกับใครไป หรือว่ามีแฟนสักคนก็เหมือนได้ลูกชายคนโตอย่างเงี้ยค่ะ แฟนก็ไม่ได้ช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำจุนอะไรหรอก กลับกันกลายเป็นตัวผู้หญิงเองที่ต้องไปคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำจุน หรือว่าเกื้อกูลผู้ชายหรือผัวหรือแฟนของเธอคนนั้นนะคะ บางคนมีผู้ชายมาดูแลอุปถัมภ์นะคะ ในความหมายบางคนก็ออกมาในรูปแบบนี้ กลายเป็นว่าผู้หญิงที่ใช้ 2552 เนี่ย บางคนนะคะ มีผู้ชายมาอุปถัมภ์นะคะ เลี้ยงดูดูแลให้ค่าใช้จ่ายต่อเนื่องสม่ำเสมอไม่ขาด แต่ว่าไม่สามารถที่จะมีปากมีเสียงหรือหืออือหรือขึงขังจะซัดกลับอะไรเงี้ยทำไม่ได้ เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเป็นเลขของนกน้อยในกรงทองนึกออกไหมคะ ถ้าหืออือหรือว่าขึงขังใส่เขาก็จะชะงักการจ่ายตังค์พอเขาไม่จ่ายตังค์ก็เรียบร้อยเลยนะคะ เอาไหนกิน เอาไหนใช้ เอาไหนจ่าย เพราะว่าชีวิตเนี่ยขึ้นอยู่ในกำมือของผู้ชายนะคะ จะเป็นแบบนี้ก็ได้นะเท่าที่